สวัสดีครับอยู่ที่วัดหาดใหญ่ในครับ ก็ มาเที่ยววัดหาดใหญ่ในวันนี้ ตรงกับวันอาทิตย์ ก็ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวสักเท่าไหร่นะบรรยากาศก็จะ เงียบๆสงบๆตอนนี้ผมจอดรถอยู่ใต้ต้นโพ ครึ้มฝนมันวันนี้ฝนตกตั้งแต่หัวเช้าเลย นี่ครับบรรยากาศ ครับผมอยู่นะ บนดอบหลวงพ่อพระมงคลพฤกษาจารย์พฤกษาจารย์ไม่รู้อ่านถูกไหมนะ นี่เป็นบนดอบกับบรรยากาศในวัดหาดใหญ่ในครับ นี่ไม่กี่วันก็น่าจะมี อ่านตอดกฐินนะ ตรงนู้นก็เป็นพระนอนองค์ใหญ่ครับ ตรงนี้ก็เป็นต้นโพต้นใหญ่มาก ตรงนู้นก็เป็นที่ทำบุญนะครับ มีดอกไม้ธูปเทียนบริการ ฝั่งนู้นเป็นศาลพระพรหม นี่ครับแลนด์มาร์คของวัดหาดใหญ่ก็คือพระนอนองค์ใหญ่องค์นี้ องค์ใหญ่มาก วิหารพระพุทธมหันตมงคลนะครับ นี่มีป้ายบอก เดี๋ยวเดินเข้ามาเลยที่พระนอนตรงนี้ องค์ใหญ่มากเลยครับแต่นี้โยติดกับ โรงเรียน ฝั่งนู้นเป็นโรงเรียน มีศาลาหลวงปู่ทวด มีหลวงปู่ทวดมีพระพรหมมีพระสังกัจจายครับ นี่ครับสวยมากเลย เข้าไปข้างในทอดเกลือก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็ไหว้พระแป๊บ ด้านล่างก็เป็นองค์เล็กครับ เป็นพระนอนองค์เล็ก ตรงนี้มีจุดไหว้ ฝั่งนี้ก็จะมี ไปไหว้ที่ใต้พระนอนได้ครับ ส่วนมากนักท่องเที่ยวมาเลจะมาเที่ยวกันที่นี่ แต่วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ ส่วนมาก นักท่องเที่ยวมาเลจะมาช่วง ศุกร์เสาร์ครับ เป็นด้านล่าง ก็เป็นลานใต้พระนอน นี่ผมเดินรอบพระนอน เดินวนได้ ตรงนี้มีรอยพระพุทธบาทนะ รอยพระพุทธบาทจำลอง ผมก็เดินมา จนถึงทางเข้า ตรงนี้อย่างเดียวนะครับทางเข้า ที่ตรงนี้เป็นส่วนของ เท้าของพระนอน ก็ผมเดินมาจนถึงทางเข้าแล้วครับ เดี๋ยว ออกไปเลย ตรงอื่นมั้ง ก็เหมือนฝนเลยล่ะฝนจะตกเลยล่ะ ช่วงนี้ภาคใต้ฝนตกเยอะ บนดอกตรงนี้น่าจะเป็นอดีตเจ้าอาวาส ผมก็ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวขึ้นไปแลก่อน นี่ครับ ก็น่าจะเป็นอดีตเจ้าอาวาสนะ ตรงนี้จะเป็นจุดลอยปลาครับ เป็นตาน้ำแล้วก็ มีที่ทำบุญนะครับเป็นศาลาเล็กๆอยู่ตรงนี้ ใกล้อาหารปลาด้วย อาหารปลา10 บาทขนมปัง20ขนมปังข้าวโพด10 บาท ก็มีคนมาปล่อยปลากันในคลองตรงนี้ครับคลองอูตะเภา มีนกพิราบเยอะ นี่ครับมีคนมาปล่อยปลานี่น้ำมากนะ ช่วงนี้หาดใหญ่ฝนตกเกือบทุกวัน ตรงนู้นก็เป็นวิวของ หาดใหญ่ครับ โอ้น้องมาน้องมา กินอะไร หืม กินอะไร เขตอภัยทานห้ามจับสัตว์น้ำ น้ำขึ้นเยอะเลย มีปลาครับปลาเยอะมาก นี่ผมลงมา ริมตาน้ำครับโอ้นกพิราบพิราบพิราบ ตรงนู้นตอนนู้นเป็นตาเซมครับที่รถวิ่งไปวิ่งมา ฝั่งนู้นเป็นตลาดครับเป็นตลาดหาดใหญ่ใน นะตอนนี้ผมยืนอยู่หน้าโบสถ์ ก็มาใต้บรรยากาศในวัดหาดใหญ่ในครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ